ลูกๆเขาจะอายเพราะดูแล้วลูกแล้วก็ดูดีนะ
มีเคสที่ลูกร่วมกับ
ลูกลูกกับแม่อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่หนุ่มยังชงจะชง
คืนเงินค่ะ ไม่คืน ไม่คืน ไม่คืนค่ะ ทำไมเรียกตำรวจมา ทำไมสิคุณทำประกันคุณก็ไม่ได้
ความเป็นธรรมของเขานะ
ครับ
ขนของค่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องเคลียร์ก่อน
เคลียร์ค่าอะไรคะเคลียร์ค่าอะไรคะ
ไม่ต้อง
ยังไม่จ่ายค่าอะไรคะ
ยังไม่จ่ายขอออกข้างนอกคนนอกขอออกข้างนอก
อ่าไม่ไม่ได้ค่ะ คือมาขนของมีเหตุที่สมควรที่จะเอาเข้าไป
คือต้องเคลียร์ก่อน
เนาะศึกษาสัญญาก่อน
ไม่เดี๋ยวนะค่าอะไร
ค่าห้องค่ะ
จ่ายแล้วค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
เอาสลิปมา
ไม่มี
เอาผ้าสลิปมา
ยังไม่มี
เอาผ้าสลิปมา
ยังไม่ได้จ่ายอ่ะ
ขอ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 
ขอคนนอกไม่เกี่ยวนะคะ
ขอขอออกข้างนอกค่ะ ขอข้างนอกขอออกข้างนอกห้ามบุคคลภายนอกเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะคะ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่อะไรก่อน
คือคุย
ห้ามบุคคลภายนอก
ดีๆผมไม่ได้จะมารบกวน
ใช่ คือคนนอกไม่ให้เข้า
เข้าถ้าไม่เชื่อเราแจ้งความ
แจ้งค่ะ แจ้งเลย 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 แจ้งเลย
ก็คือไปแจ้งมาเพราะเราไม่ได้เกี่ยวคือคนนอก
แจ้งเลย
ไม่ได้ค่ะอัดก็ไม่ได้นะคะ
ก็อัดอยู่ค่ะ
ก็อัดก็ไม่ได้นะคะอันนี้ละเมิดนะคะ
อ่า อ่า ไปแจ้งก็ไปแจ้งความในส่วนของคุณ
อันนี้ละเมิดนะคะ อันนี้ละเมิดสิทธิ์นะคะ
ไม่จ่ายตรงไหน ไม่จ่ายตรงไหน
เราไม่คุยแต่เข้าไม่ได้นะคะ
ไม่จ่ายตรงไหน
เราอัดเทปไปหมดนะคะ
ไป
เชิญออกค่ะ
มาไม่ค้างไม่ค้างตรวจสอบแล้วค่ะตรวจสอบแล้วค่ะ
ไม่เข้านะคะเราเข้านะ
ก็ไปแจ้งความค่ะ เพราะว่าเรามาเอาของของเรา
ไม่ได้ค่ะไม่ให้เข้าค่ะ
ไม่ใช่
ลองลองเดี๋ยวไม่ให้เข้านะคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมแค่มาคุยค่าห้องค้างเท่าไหร่
ไม่เอาไม่ไม่คุยแล้วไม่คุย
แจ้งไปแล้วแจ้งไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ค้างไปถ้าไม่งั้นไม่ได้
ไม่ก็ค้างก็คุยดีๆจะได้เอาของออก
ไม่
แล้วของของเขาอะครับ
ไม่ได้อันนี้
คือคือคือผมไม่คุยคุยแล้วไม่ไม่คุยแล้วจบ
แจ้งไปแล้ว แจ้งไปแล้วค่ะแจ้งไปหมด
ไม่ไม่ไม่ก็จะ
ฟังฟังนะ
เอาจ่ายตังค์คืนจ่ายตังค์มาเคลียร์
ค่าอะไร
อ้าวคุณยังไม่รู้เรื่องเลย
ผมฟังไม่รู้เลยผมพูดเรื่องนะคุณฟังนะคุณผู้ชายนะ
อ่าฟังอยู่ครับผม
วันที่ห้าหนึ่งถึงห้าผมมาแจ้งออกจบ
อ่า
เขาเขาแจ้งออกไปแล้ว
ยังไม่แจ้ง
ไม่ได้แจ้ง
แจ้งด้วยวาจาแล้วค่ะ แจ้งด้วยวาจาแล้ว ไม่ไม่เอากุญแจมาเดี๋ยวพี่พาพี่ไปเอาของเพราะว่า
พี่ถุงกระเป๋าเสื้อผ้าที่อยู่กับเขาอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องคุยเอาเอาลบก่อน
ถุงกระเป๋า ที่อยู่กับเขาอะ
ลบลบก่อนลบก่อนไม่ต้องอ่าน
ไม่ได้ค่ะ ไปแจ้งค่ะ
ไม่พี่พี่พี่ผมขออนุญาตนะ
อย่ามา
ผมไม่ได้ละลานผมแค่มาถามว่าติดปัญหาอะไรบ้างถ้าน้องจะออก
เขาค่าห้องไม่ได้จ่ายและค่าอะไรไม่ได้
ผมไม่ต้องคุยแล้วพอแล้ว
เราแจ้งไปแล้วค่าห้อง
เชิญครับผมเชิญ
แล้วเขาจะออกยังไงได้บ้างครับ
ก็หนึ่งถึงห้าไหมหนึ่งหนึ่งถึงห้ามาแจ้งออกไปแล้วเป็นหลักล้านแล้วก็
อ่ารายลักษณ์อักษรวันที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ค่ะแล้วออกสามสิบพฤษภาค่าห้องจ่ายค่ะเพราะเขาอยู่ไม่ครบสัญญา
พูดพูดพูดไปของเช้าเออเขาคุย
เอากุญแจมาพี่พาไปเอา
แล้วกระเป๋าเสื้อผ้า
มันต้องการให้เป็นเรื่อง
แล้วเขาขึ้นไปได้ไหมเอาของเขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ยังครับ
ของไม่มีอะไรแล้ว
ไม่แล้วกระเป๋าถุงเสื้อผ้าที่เอาไปอ่ะ
ไม่ได้
คือคือฟังผมผมไอ้ผมไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ไม่พี่พี่ผม
ฟังนะ
พี่ผมผมเป็นตำรวจพี่ก็เคยเป็นตำรวจใช่ไหม
คุณอย่าคนอย่า
ผมไม่ได้ว่าอะไรผมแค่ผมไม่ได้อ้างผมแค่บอกว่าคุยเรื่องดีๆผมมาคุยดีๆอ่าผมรู้
ฟังนะเป็นความแพ่งนะ อย่ามายุ่งดีกว่า
ผมไม่ได้ว่าอะไรผมแค่ ถามว่า
แจ้งบุกรุกและละเมิดนะคะ
อ่าค่ะไปแจ้งค่ะ
ให้ผมถามว่าน้อง
กุญแจมาพี่พาไป
เรื่องคุยกับ
กระเป๋าอะกระเป๋าเขาอะทำไมเขาออกไม่ได้
ของไม่อยู่
ผมอยากคุย
ก็เลิกแล้ว
ฟังนะ
นี่ก็คือหมดแล้ว
ตำรวจมาหลายหนแล้ว
ครับ
ผมแจ้งเขาทราบหมดแล้วว่าหลักการเป็นอย่างไร
เราแจ้งบุกรุกนะคะ
ฟังไม่รู้
แจ้งค่ะไปแจ้ง
แจ้งบุกรุกนะคะ
ไปแจ้งค่ะไปแจ้ง
ไม่ได้นะคะ
ไปแจ้ง
ออกไปออกไป
ไปแจ้งค่ะไปแจ้ง สิทธิ์ของเขา
สิทธิ์ของเขา
ข้าวของของเขา
คุณออกไปคุณออก
ข้าวของของเขา
เอาของไปคุณบุกรุกเราคุณบุกรุกเรา
บุกรุกตรงไหน
เราบุกรุกเรา
ในเมื่อเขาเป็นผู้เช่า เขามีสิทธิ์เต็มเขาเป็นผู้เช่า
ได้ตัวเขาอะเข้าได้
ในเมื่อเขาอนุญาตให้เราเข้าทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรค่ะมีลายลักษณ์อักษรค่ะ
เขา เขาจะเข้าไปเอาของเขา
คุณเข้าไม่ได้ค่ะ
คุณห้ามไม่นะ
คุณห้ามไม่นะ
คุณห้าม
คุณห้ามไม่ได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณบุกรุกนะคะ
ไม่ได้
คุณเข้าได้
เอาไปเอาลงมาไปเอาลงมาไปเอาลงมาขึ้นไปเอาลงมาขึ้นไปเอาลงมา
ไม่เขาเอาของของเขาแค่นั้นเองของใช้ของเขา
ขึ้นไปก็ว่า
เอามาขนอะไรได้ขนลงมาเลย
ผมผมไม่ได้ลามปามผม
ขนลงมา
เชิญครับ
ไม่ไม่ได้ผม
เชิญครับ ตามป้ายครับ เชิญตามป้ายครับบ้านผม
เอาไปไปไป
บ้านผมครับก็คุณเข้าไปในบ้านผม
หมดนะคะ
ผมคุย
ใครเป็นผู้เช่า
ภายนอกบุกรุกออกไป
ผมผมคุยเนี่ยครับ
มี สองป้ายนะคะ
โทรศัพท์แจ้งความ
ผมยังไม่ได้ทำ
เอาได้แค่นั้น
ก็คุณก็ออกไปที่ผม
ก็แจ้งไปสิ
คุณมาดีเราไม่ว่าแต่อันนี้คุณมา
ยัง ไปคนข้างนอกไป
หาเรื่องตรงไหน
ก็พาไปที่
ในเมื่อทรัพย์มันเป็นของเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เชื่อผมเชื่อผม
พาไป
เอาพี่พี่ผู้ชายคุยกับผมหน่อย
ไม่พี่พี่จะต้องยืนรอน้องลงมา
เดี๋ยวน้องเขาก็ลงมา
เดี๋ยวมันเอาของลงมาไม่ได้
ไม่ใช่เขตของคุณ
ไปไปไป
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
พี่เชื่อผม
เอาน่ะ
เชื่อผม
เราต้องให้มันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องไม่ได้ผมไม่ได้อยากมาเป็นเรื่อง
เข้าใจ
เป็นเรื่องผมกลับเลยนะ
เดี๋ยวรอน้องลงมาก่อน
ผมไม่ได้อยากเป็นเรื่องนะ
รู้ แต่ว่ารอ
ผมไม่ได้มาเพื่อมาเป็นเรื่องผมมาคุยเฉยๆนะเพราะฉะนั้นกลับไป ผมมาคุยเฉย
ให้พี่รอน้องให้พี่รอน้องตรงนี้
ไปรอตรงนู้นไปไปรอกับผม
ให้พี่รอน้องตรงนู้น
ไปไปไปน้องไม่มีปัญหาไป ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่อง โอเคนะ
แต่คือว่า
เป็นเรื่องผมกลับ
คนพวกนี้
ธรรมดา
เข้าใจ แต่ว่าทรัพย์มันเป็นของเขา
รู้ก็ผมบอกให้เขาเอาลงมาแล้วไง ถ้าเขาไม่เอาลงมาเดี๋ยวผมก็
ก็เอาลงมา แต่เขาไม่เอาออกมา
ก็ไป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 คุยข้างนอกไปเขาไม่ให้เข้าก็คือไม่เข้าไปพี่ทำไมไม่ฟังผมบ้าง
เข้าใจ
ให้ผมก็กลับถ้าไม่ไม่ฟังกันนะ
เอาเราก็รอน้อง เราก็รอ
ก็รอข้างนอกข้างนอกเขาบอกข้างนอกข้างนอก อ่า ไปก็แค่นั้น ผมไม่ได้อยากมาเป็นเรื่องพี่ไม่ต้องอัดวิดีโอถ้าพี่อัดวิดีโอผม
ผมก็ได้ฟังนะ
ฮะนี่ผมคุยดีๆนะพี่ผมขออนุญาตนะผมคุยดี
ฟังผมก็ร้อง
อ่าค่ะ
ๆพี่ผมคุยดีๆเออ
ก็ได้
พี่ลบไปเลยผมไม่อยากมาเสียเวลาอยู่แบบนี้ไปลบไปเลยลบไปเลยลบไปเลย ฮะ
เออนะ
ถ้าพี่ไม่ลบผมก็กลับ ฮะ
เอาก็แล้วแต่เราเพราะว่าพี่อะมาช่วยน้อง
มันเขาพี่ก็เห็นอยู่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น มันไม่ได้ดีขึ้นพี่
ไม่คือจะให้ไปฟ้องแพ่งมันไม่ใช่
ผมเชิญทั้งหนึ่งสองสาม
อ่าไป
ค่ะ อ่ะ
ไปไปไป
อืม
ไปเสียเวลาไป
แล้ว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 เดี๋ยวว่ากันนะ
อืม เอาคุณออกไปก่อนเดี๋ยวจะโดนบุกรุกอ่ะไป
มาคุยดีๆนะพี่ผมบอกว่าเขาเอาของลงมาแล้วแค่นั้น
ก็ก็เขาให้เอาลงไหมเล่า เขาให้เอาลงไหมล่ะ เอามา แล้วไปขนมาอีก ก็คืออะไรขนได้ขนมา
ใช่แล้วก็ไมโครเวฟ
อ่ะก็ไปเดินขนมา
ไม่ขนแค่นี้นะคะ
มาไม่ค่ะ
ลองขนสิคะ
อ่ะก็เดี๋ยวให้เขาขึ้นแบลอีก
ได้ค่ะเราไม่ให้ขนค่ะคือเราต้องมาเคลียร์ค่าห้องก่อน
เพราะมันของของเขา
ของของเขาใช่
เขาติดค้างค่าอะไร เขาติดค้างค่าอะไร เขาติดค้างค่าอะไร
คุณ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 ไม่เกี่ยว
นอกรั้วเนาะออกไปฉันออกนอกรั้ว ฉันออกนอกรั้วฉันออกนอกรั้ว
คนออกนะคะคุณบุกรุกนะคุณบุกรุกนะเราแจ้งคุณ
ก็แจ้งค่ะไปแจ้งความ
คุณคุณคุณไม่มั่นใจนะ
ค่ะไปแจ้งความเลยค่ะไปแจ้งความ ไป
ยืนให้ตลอดนะยืนให้ตลอด
อ่าค่ะโอเค
เรียกตำรวจมาแจ้งเลยว่าบุกรุกเรียกตำรวจมาแล้ว
แม่ขอนั่ง
เรียกตำรวจมาเราไม่ให้ขนนะพอแล้ว ไม่เอา ไม่ได้คือถ้าขนมีปัญหา
ขึ้นไป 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 ขึ้นไปเลย อ่าขึ้นไปเอาก็ขึ้นไปเอาเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมา
ไม่ใช่มาเคลียร์ก่อน
ไม่พี่เขาเขา
มาออกมาค่ะเราบอกให้ออกมา
เชิญให้คนนอกออก
อาน่าอาน่าอาน่า เดี๋ยวรอให้น้องขนของไปอีกรอบนึง
คนที่จะเข้าไปเหยียบตรงนี้ได้คือแค่คนเช่าเท่านั้น
อ่าค่ะ
คุณเป็นตำรวจว่าคุณ
ผมไม่ได้ทำอะไร
คุณเข้ามาตะกี้คุณก็
เชิญเอาคนของคุณออกไป
ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเอาพี่ผมออกมาแล้ว
คุณ
เดี๋ยวจัดการเองอ่ะ
แล้วผมถามว่าเขาเอาของ
แต่เชิญเอาคนของคุณออกไป
ออกไปของเราไม่ให้เพราะว่า
ไม่ให้ไม่ได้มันเป็นของของเขา เขาค้างค่าอะไร
ของค่าห้อง
เขาค้างค่าอะไร
ไม่ต้องคุยแล้วไม่มีสิทธิ์ค่ะคุณออกไปไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรเลยนะ
คุณมาโดยห้องโดยของเราหมดแล้วของเนี่ยหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วแต่คุณไม่มาเคลียร์ค่าห้องค่าอะไร
เชิญออกไป
เออ
ไม่ต้องพูดแล้วพอเลิก เราไม่เขาไม่ได้เจ้าของ เราไม่ต้องชี้แจงเขาฟัง
แยกแยกกันไปไปไม่ต้อง
มันคุยนะ
ออกมา
เดี๋ยวเอาของก่อน
เดี๋ยวเขาก็ออกมาออกมาเขาขังไว้ไม่ได้หรอกมัน
ออกไป ออกไปค่ะ
เชิญออกไปข้างนอก ไม่ใช่ที่ของคุณ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ออกไปข้างนอก
จะทำอะไรก็ทำ
ออกไปข้างนอกค่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้ทำร้ายแต่คุณออกไป
อย่ามายุ่ง
มามามา
เอออ่ะ
คุยก็ไม่รู้เรื่องกันหมด
ไปไปไป แจ้งมาแจ้งจับเลย
อ่ะไปเรียกมา
ตำรวจครับแจ้งจับบุกรุกครับ
แจ้งจับบุกรุกเลยนะคะ อันนี้เราบอกแล้ว บุกรุกเลยเนาะ
ปุ้งปุ้งไปนั่งราชการเอง
นะคะตำรวจเป็นพยานนะคะเราแจ้งบุกรุกจับจับเลยนะคะสองคนแต่ที่เข้ามาด้วย เราแจ้งบุกรุกสองคนเพราะป้ายเราบอก นะคะ เราบอกแล้ว แจ้งบุกรุกค่ะ
หนูหนูจับไปครับ
ออกมามามา
คุณห้าครับ
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน
ผมฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วทางนู้นฟังรู้เรื่องไหมว่าออกมา
เชิญครับไปครับ
บุกรุกเลยค่ะแจ้ง
ไม่ได้มาแจ้งเนี่ยไปว่าเลยครับเชิญครับ
มาแจ้งบุกรุกนะคะแค่นั้นจบ
เอามา ออกมา
ไม่ได้
ออกมา
ไม่ได้นะคะต้องมาเคลียร์ค่าห้องไม่ได้
ต้องเคลียร์ค่าห้องก่อนเดี๋ยวเคลียร์ค่าห้องเสร็จค่ะของออกได้
อืม
เคลียร์ค่าห้องเสร็จถ้าเคลียร์ค่าห้องตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะเคลียร์ค่าห้องได้นะคะเคลียร์ไม่ได้นะ
เคลียร์ค่าห้องของเคลียร์ค่าห้องและขนของได้เลยค่ะทุก
เขาติดค้างค่าอะไร
เอานะคะ
ผมไม่ต้องคุยผมผมฟังรู้เรื่องไม่ต้องคุยนะ
เขาติดค้างค่าอะไรเนี่ยทรัพย์ที่เป็นของเขาอ่าไมโครเวฟ ไมโครเวฟ เตารีด มันเป็นทรัพย์ของเขาทั้งนั้น
ผมผมไม่ไม่ผมฟังไม่รู้ไม่คุยแล้ว
ค้างค่าอะไร
ตำรวจ
ค้างค่าอะไร เนี่ยของเขาทั้งนั้น
เชิญออกไปด้วยค่ะ
เคลียร์ค่าห้องค่ะ
เชิญออกไปค่ะ
ไม่เคยอยากเอาไว้
เชิญออกไปตำรวจช่วยเชิญออกไปด้วยค่ะ
เราขอเคลียร์ค่าห้อง
ช่วยเชิญออกไปด้วยเนาะ
ผมเงียบเงียบพอแล้ว
ขอเคลียร์ค่าห้องค่ะ
เขาค้างค่าอะไรอะคะ จ่ายทุกเดือน ค่าห้องจ่ายทุกเดือน เอาไปขนมา ค่ะขนมา ขนมาขนมา ขนมา ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ยกมาเลยไมโครเวฟอะ ไม่ไมโครเวฟของเขา
คุณไปทีที่บ้านผมคุณไปทีไปบ้านผมไปไปคุณไปไปจัดการที่คุณจัดการที่ทำมาอยู่แล้วตำรวจอะ
อ่ะทำร้ายร่างกายนะ ไม่ทำร้ายยังไง
เออมันก็คนจังคุณแล้ว พาเอาไปที่ตำรวจจะทำอะไรอยู่อะ ก็พาไปที่บ้านผม
ออกไปนี่บุกรุกเลย
บ้านผม
แล้วทรัพย์เขาน่ะ มีสิทธิ์อะไรยึดหน่วงไว้ เขาค้างค่าอะไร
เราแจ้งไปหลายครั้งแล้ว
ทำก็ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
คุณพาไปที่
ครับครับโอเคครับ
พาไปที่เออ
เอาออกไม่ได้ มันของเขา
ไม่ต้องเรื่องเป็นเรื่องของส่วนตัวของเอง ไม่ไม่ได้พอแล้วไม่ไม่สมบูรณ์หลักตามมันบุกรุกก่อนจับก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวพี่พาไปแจ้งความ
จับบุกรุกไปมันก็จะตามไป
อ่ะเดี๋ยวไปเองโรงพักอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปเอง
คุณคุณคุณพา
ไม่จำเป็นต้องคุมตัวไปเพราะจะไปอยู่แล้ว จะไปอยู่แล้ว
เข้าใจเข้าใจ
ก็ก็ยังกับพาไปฟรีที่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
ผมไปผมผมไปผมไปผมพา
เขาจ่ายทุกเดือนจะมาค้างค่าอะไร บินใบเสร็จมีจ่ายทุกเดือน เอาสิทธิ์อะไรมายึดหน่วงทรัพย์เขาไว้
ไปไป
อันนี้ญาติที่ผู้หญิงเหรอหรือยังไง
ใช่ พี่เป็นพี่สาวเขา
อ่าโอเค
พี่ไม่ต้องจ่ายนะ พี่ไม่ต้องจ่ายนะ ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องให้เขาจ่าย
ออกไปค่ะ ออกไป ออกไป ออกไปค่ะ นี่บ้านเรา บ้านเรา ออกไป ออกไปไอ้ตำรวจอันนี้มันอะไรนะอะไร
สัญญาอะไร
มีค่ะ มีหมด เอาออกไปตำรวจค่ะเชิญออกไปหน่อย
เข้าใจ
เชิญ เชิญแต่ผู้หญิงเชิญผู้หญิงออกไป
ออย
คุยให้รู้เรื่อง
ออย
เชิญออกไป
ออย
ตำรวจพูดไม่รู้เรื่องเหรอคะ คือเชิญออกไปก็คือเชิญออกไป
ออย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 ไม่ต้องจ่าย ออยไม่ต้องจ่ายออย ไม่ต้องจ่าย
เชิญออกไป
ไม่ต้องจ่ายออยไม่ต้องจ่าย บอกเขาออกมา
เดี๋ยวเรื่องมันจะไปเดี๋ยวพี่
อ่ะพี่ไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคุยกัน
ออย
เข้าใจปะเดี๋ยว
ไม่ต้องจ่าย บอกเขาออกมา บอกเขาออกมาไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องจ่าย
อันนี้พี่สาวเหรอ
หนูต้องยืนใช่ หนูต้องยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคุยกับ
บอกเขาไม่ต้องจ่ายเงิน ไปลากเขาออกมาออยไปลากเขาออกมา ไปลากเขาออกมาเลย
เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไร
เดี๋ยวรับผิดชอบเอง ออยไปลากเขาออกมาไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายไปลากเขาออกมา เดี๋ยวไปโรงพัก เดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวไปเอง เอาเขาออกมาเลย ไปไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่าย เดี๋ยวว่ากัน อ่า เดี๋ยวตามไป ไม่ต้องไปส่ง เดี๋ยวเขาจะไปอยู่แล้ว ไม่ต้องพาไปอยู่แล้วไป
มามามาเคลียร์มัน
ไปอ้าว ออกมาออยออกมา
คุณลำปางนะตำรวจนะไหล
เราใส่กุญแจมือไว้นั่นเลยนะคะ เพราะว่า
ออยออกมา
เก่งจริงเลย เก่งจริงเออนักเลงเก่งจริง ๆ เลยเราก็บอกไปแล้วกันไม่เข้ามา ไม่รู้ตัวบุกรุกเรา เราบอกไม่เลย เก่งนะเก่งนะไปดูเก่งนะ